สวัสดีค่ะ กำไรในฟินแลนด์มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาย่างเล่นสวนสาธารณะเด้อค่ะ เบิ่งค่ะ อันนี้เพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นไม้ประดับเด้อค่ะพี่น้อง งามบ่ค่ะ เดี๋ยวสาวไก่สิให้เบิ่งบ้าน บ้านน้อย เพิ่นน่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะ เพิ่นเอาต้นไม้เอาอิหยังมาประดับไว้เทิงหลังคาค่ะ ค่ะ เพิ่นเฮ็ดดีดีค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้คนมานั่งนะคะ เป็นสวนสาธารณะเด้อค่ะ เฮ็ดให้คนมานั่งเล่น พักผ่อนหย่อนใจเล่นนะคะ สาวไก่สิถ่ายให้เบิ่ง ค่ะ งามๆ ค่ะ นะคะ สาวไก่บ่ได้มาตั้งแต่โดนแล้วค่ะ ตั้งแต่หน้าร้อนเริ่มต้นค่ะ เพิ่งสิได้มา สาวไก่บ่ได้มาเฮ็ดคลิปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ เพราะว่า อาทิตย์ที่ผ่านมาบ่ได้เฮ็ดคลิป บ่ได้ลงคลิป เพราะว่าสาวไก่บ่สบายเด้อค่ะ อันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพักฟื้นไข้เด้อค่ะ นะคะ ก็เลยมาย่างออกกำลังกายค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เพิ่นเฮ็ดดีดีค่ะ บ่น่าเชื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้นหมากอันนี้ค่ะ มาลองมาแลงเพิ่นก็เอามาจัดให้มันงาม ให้มันมีคุณค่าได้เนาะค่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งค่ะ สวยๆ จะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ค่ะ ฟินแลนด์ช่วงนี้หน้าหนาวเริ่มเข้าแล้วเด้อค่ะ เริ่มได้ใส่เสื้อแขนยาวแล้วค่ะ หนาวแล้วพี่น้อง อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะ มาค่ะ เฮาย่างเข้าไปเบิ่งทางในสวน เพิ่นจัดงามๆ ค่ะ เพิ่นจัดไว้ให้คนมาพักผ่อนหย่อนใจซื่อๆ เด้อค่ะพี่น้อง สวนสาธารณะค่ะ มาค่ะ ย่างมาเบิ่งดอกไม้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดดีดีค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงสาวไก่สิพาลูกมาย่างเล่นอยู่ค่ะ อันนี้สาวไก่มาแวะมาซื้ออันอาหาร เราก็เลยย่างออกมาเบิ่งซื่อค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง งามบ่ค่ะ นะคะ สวยๆ เลยค่ะ เพิ่นจัดสวนงามๆ เนาะค่ะเนาะ สะออนซอนค่ะพี่น้อง งามค่ะ นี่แหละค่ะ ถ้าเกิดว่าสาวไก่บ่ได้ไปไสมาไส สาวไก่ก็สิย่างมาเล่นนี่เด้อค่ะ เพราะว่ามันมีดอกไม้ให้เฮาเบิ่งตลอดปีเด้อค่ะ หม่องนี้นะคะ เพิ่นสิเปลี่ยนดอกไม้เรื่อยๆ ค่ะ ปกติมันสิมีป้ายชื่อเด้อค่ะพี่น้อง ดอกไม้ซุมื้อน่ะ คือบ่เห็นป้ายปักเนาะนะมื้อเนี่ย นั่นนะคะ งามๆ เลยค่ะ สาวไก่ก็บ่รู้ว่ามันชื่อดอกอีหยังเด้อค่ะ ปกติเพิ่นสิมีป้ายบอกเด้อค่ะ สวนนี่นะคะ แต่บ่เห็นเพิ่นปักป้ายบอก สงสัยเพิ่นลืมเอามาปักมั้งค่ะ งามๆ เลยค่ะ นะคะ สวยๆ เลย นี่แหละค่ะบรรยากาศพักผ่อนหย่อนใจค่ะพี่น้อง มึงค่ะงามๆเลยค่ะ อยู่หม่องนี้นะคะเป็นสวนสาธารณะที่เพิ่นจัดแบบตกแต่งงามที่สุดเท่าที่สาวไก่เห็นมาเลยเด้อค่ะนะ คือดอกไม้นะคะเพิ่นเปลี่ยน3 เดือน4 เดือนเพิ่นเปลี่ยนเลยนะคะต้นใดตายคือเพิ่นหาต้นไม้มาปลูกแทนเลยเด้อค่ะนะ คือคลิป คือครั้งแตะกอนนะคะสาวไก่ก็มาเฮ็ดคลิปอยู่นี่นะคะครั้งแรกเลยนะ คลิปที่ว่าอันพาเที่ยวสวนดอกไม้นะคะ นะคะ ขอค่ะสวยๆเลยพี่น้อง งามมากค่ะคุณค่ะ เป็นตาสะอ่อนปะค่ะคุณน่ะงามงามพี่น้องเห็นบ่ คุณนะคะ คือทุกคนสามารถมาได้เลยเด้อค่ะอันนี้ค่ะเป็นสวนสาธารณะ อยู่ใกล้บ้านเสาไกลเด้อค่ะ ประมาณ5 กิโลค่ะ บ่ถึง5ดอกมั้งพี่น้องประมาณ3นี่แหละ3 โลนี่แหละคุณนะคะ มาค่ะสาวไก่สิพายางมาเบิ่งใกล้ๆเลย ย่างเบิ่งใกล้ๆเลยค่ะ เบิ่งพี่น้อง สวยๆเลยค่ะ บรรยากาศรวมๆ เบิ่งค่ะ สาวไก่สิให้เบิ่งชื่อมันนะคะว่ามันชื่ออีหยังเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าเที่ยมีคนสนใจอยากซื้อไปปลูกนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ สวยเลย นะคะ งามๆเลยนะคะ หอมพร้อมเด้อค่ะพี่น้องกินเนี่ยค่ะ ย่างไก่นะหอมห่วยๆเลยนะคะพี่น้องหอมหอมค่ะ บ่ได้สวยอย่างเดียวเด้อค่ะเนี่ยบ่ได้สวยอย่างเดียวเด้อค่ะ ย่างผ่านหอมกลุ่มๆเลยเด้อค่ะเนี่ยหอมหอม งามแฮงพี่น้องเพิ่นจัดงามงามค่ะ มึงค่ะ งามหูงามตาเลยค่ะพี่น้องมึงเพิ่นจัดสวนได้สวยสวยค่ะ เห็นปะค่ะ จัดสวนได้สวยงามมากค่ะพี่น้อง เบิ่งสาวไก่ใส่เบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะ อันนี้ดอกแท้เด้อค่ะบ่แม่นดอกปลอมเด้อค่ะพี่น้องเห็นปะค่ะ ปะค่ะเพิ่นจัดได้สวยมากเลยค่ะอันนี้ขาว สลับสีม่วงค่ะ แล้วเราก็สิมาเบิ่งตรงนี้ค่ะ เบิ่งค่ะ อันนี้ดอกแท้เลยค่ะพี่น้องนะ ของจริงหมดเลยนะคะงามงามค่ะ นะคะเห็นบ่ สวยๆเลยค่ะ อันนี้เป็นไม้ประดับช่วงหน้าหนาวเด้อค่ะ เวลาเข้าหน้าหนาว เพิ่นสิเอาไม้ที่ว่าเหมาะสมกับสภาพอากาศมาลงเด้อค่ะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าสวนสาธารณะตรงนี้นะคะ ที่สาวไก่รู้ๆมาคือเขาเปลี่ยนดอกไม้ตามฤดูกาลตามเวลาเด้อค่ะ ตามเวลาของสภาพอากาศเด้อค่ะ เบิ่งค่ะ เพิ่นเฮ็ดได้สวยๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราย่างเข้าไปเบิ่งข้างในกันค่ะ ค่ะพี่น้อง งามๆอีกแล้วค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง รัฐบาลเพิ่นเฮ็ดให้เที่ยวดีๆค่ะ ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่รู้สิไปไสเสียค่ะ มาย่างเข้าสวนสาธารณะเด้อค่ะ มีดอกไม้ดอกไหลเฮาเบิ่งเต็มค่ะ บ่ว่าเป็นไม้พันธุ์หายาก หรือว่าเป็นตามฤดูกาลจั่งซี้ค่ะ เฮาเข้ามาตรงสวนสาธารณะเนี่ยค่ะ เพิ่นสิเขียนชื่อติดไว้ให้พร้อมเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดดีดีค่ะ เพิ่นดูแลประชาชนเพิ่นดีเลยค่ะเนี่ย เวลาสาวไก่หยุดงานหรือสาวไก่อยู่บ้านสิ สาวไก่ก็สิมาเล่นนะคะ ย่างมาเล่นตรงนี้นะคะ แล้วก็มันก็บ่น่าเบื่อเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนดอกไม้ตลอดเลยเด้อค่ะพี่น้อง พุ้นนะคะ สวยๆเลยค่ะ ถ้าเวลาสาวไก่ว่างๆก็สิมาย่างเล่น อยากให้เบิ่งงามๆเลยค่ะเนี่ย พู้นพี่น้องทางพู้นนะคะ สวนกว้างเติบเด้อค่ะ สวนใหญ่เติบเด้อค่ะพู้นน่ะ ดอกไม้เหลืองเออเฮ้อเต็มอยู่พู้นนะคะ ทางพู้น เห็นบ่ค่ะ สาวไก่บ่ได้ย่างไปทางพู้นเด้อค่ะ สาวไก่สิย่างแต่แถวๆนำหมู่นี้นะคะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยสาวไก่ก็สิพยายามลงคลิปให้หลายๆกว่านี้เด้อค่ะ เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาน่ะคือบ่สบายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่สบายแล้วค่ะ ออกไปไสมาไสก็ลำบากเด้อค่ะ นะคะ งามๆเลยค่ะพี่น้อง เฮ็ดไว้ให้เบิ่งเฮ็ด <laughs> อันนี้คือผู้ใดมานั่งก็ได้เด้อค่ะ เอามานั่ง เอาอาหาร เอาหยังมานั่งกินได้เด้อค่ะ กินแล้วก็ต้องเก็บให้เพิ่นพร้อมเด้อค่ะ นั่นค่ะ จะให้เบิ่งฤดูใบไม้ร่วงค่ะ นั่นน่ะ ต้นแดงๆเต็มอยู่ค่ะ คือใบมันเปลี่ยนสีเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวไก่พาย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆค่ะ นั่นค่ะ พันธุ์ไม้มีหลากหลายชนิดเลยเด้อค่ะพี่น้อง สาวไก่จะให้เบิ่งค่ะ นั่นนะคะ งามๆเลยพี่น้อง เบิ่งค่ะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีเลยเด้อค่ะพี่น้อง หน้าหนาวเริ่มเข้ามาแล้วเด้อค่ะ นะคะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีเลยเด้อค่ะ เริ่มออกเป็นสีเหลือง สีแดง สีหยังไปแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวจักหน่อยก็เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ บ่โดนค่ะพี่น้อง อีกประมาณเดือนนะคะ เดือนหนึ่งใบไม้ก็เริ่มร่วงแล้วเด้อค่ะพี่น้อง หน้าหนาวก็เข้ามาเยือนแล้วค่ะบัดนี้นะ นั่นค่ะ งามๆ เลยพี่น้อง นั่นค่ะ สาวไก่พามาเบิ่งหมากกุหลาบเด้อค่ะ นะคะ หมากกุหลาบแบบนี้กินได้เด้อค่ะพี่น้อง นะคะ เพิ่นเอาไปเฮ็ดแยมเด้อค่ะน่ะ นั่นค่ะ สวยๆ เลยค่ะ อันนี้ดอกอิหยังเนาะเนี่ยค่ะพี่น้อง สาวไก่จำชื่อบ่ได้เด้อค่ะ อยู่บ้านเฮาก็มีคือกันเด้อค่ะเนี่ย อันนี้น่าสิเป็นบักแอปเปิลเชอร์รี่เด้อค่ะ ต้นน่ะ เห็นบ่ค่ะ สูงๆ นะคะ ที่สาวไก่เฮ็ดคลิปไปแต่ก่อนนี่เด้อค่ะ ที่ว่าสาวไก่ว่าบักหว้าบ้านเฮาเด้อค่ะเนี่ย นี่เพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นไม้ประดับค่ะ งามดี มาค่ะ สิให้พาไปเบิ่งดอกไม้เมืองหนาวงามๆ เลยนะคะ เบิ่งสีดอกมันค่ะ สวยๆ พี่น้อง งามค่ะ ค่ะ ฤดูใบไม้ร่วง เริ่มงามแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอีกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์สาวไก่สิถ่ายให้เบิ่งอีกหลายๆเด้อค่ะ ทางเมืองนี่ก็สิเป็นทั้งใบสีแดงสีเหลืองเต็มเลยเด้อค่ะ มีหลายสีสวยงามมากค่ะ ช่วงฤดูใบไม้ร่วง จั่งซั้นคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ